วันนี้ เดือนธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม วันนี้จะพูด เรื่อง ธรรมภาษิต ของพระจุนทเถระ พระจุนทเถระ เป็นพระอรหันต์เมื่ออายุเจ็ดขวบ ได้กล่าวธรรมภาษิตว่า การฟังสิ่งที่ดี สิ่งที่มีประโยชน์ เป็นเหตุทำให้ปัญญาเจริญงอกงาม คนเรา จะรู้จัก สิ่งที่มีประโยชน์ต้องอาศัยปัญญา คนที่รู้จักแยกแยะสิ่งที่เป็นประโยชน์ หรือไม่เป็นประโยชน์และปฏิบัติตามทางที่จะนำมาซึ่งประโยชน์ก็ย่อมประสบกับความสุข ทั้งที่เป็นโลกิยะ และโลกุตระ ภิกษุ ควรอยู่ในเสนาสนะอันสงัด ไม่มีคนพลุกพล่าน และควรจะประพฤติธรรม ที่จะเป็นเครื่องเกาะเกี่ยว คือสังโยชน์ออกไป ถ้ายังไม่ได้ความยินดีในธรรมนั้น ก็ควรเป็นผู้มีสติ รักษาใจ ในหมู่สงฆ์ ต่อไปนี้จะพูดเรื่ององคุลิมาลโดยย่อ เมื่อพระองคุลิมาล ได้บวชแล้ว ท่านพยายามปฏิบัติโดยไม่ได้ประมาท แต่จิตคอยฟุ้งซ่านเพราะภาพในอดีตสมัยที่เป็นโจรคอยมาหลอกหลอน พระบรมศาสดา ทรงร่วงรู้ถึงวาระจิตของพระองคุลิมาล จึงได้ให้พุทธโอวาทว่า องคุลิมาล เธออย่าไปคิดถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว อย่าไปมัวกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง สิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันว่าดับไปแล้ว เราจะไปแก้ไขอันใดไม่ได้ ส่วนอนาคตนั้น ก็ไม่จำเป็นต้องคำนึงถึง เพราะมันยังเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น สิ่งที่เธอควรพิจารณาก็คือสภาวธรรม ที่กำลังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในปัจจุบันแต่เพียงอย่างเดียว พระองคุลิมาลได้ปฏิบัติตามโดยตั้งสติ ให้ติดต่อไว้ในอารมณ์ปัจจุบัน ไม่ช้าไม่นาน ท่านก็สำเร็จ พระอรหัตผล วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดี